รายการนำส่งเงินสมทบประกันสังคมสปสหนึ่งขีดศูนย์หนึ่ง ไปที่ช่อง Search Menu ค่ะ พิมพ์คำว่า พี เอส โอ ซี พี สอง ค่ะ คลิก Enter ค่ะ ระบุเดือน ศูนย์สองสองห้าห้าแปด ค่ะ ณ วันที่ หนึ่งห้าศูนย์สามสองห้าห้าแปด ค่ะ คลิกโอเคค่ะ เลือกเป็นจอภาพนะคะ คลิกปริ้นค่ะ เราจะได้รายละเอียดการนำส่งเงินสมทบนะคะ เป็นใบที่หนึ่ง หน้าที่สองก็คือแบบรายการแสดงการส่งเงินสมทบค่ะ เป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ คลิก เอฟ สิบ ค่ะ คลิก Cancel ค่ะ